สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง KEQDUO กันอีกแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราหายกันไปหลายเดือนนะครับ เราก็ comeback กันด้วยช่วงวิจารณ์หนังกันนะครับ โดยวันนี้เราจะอยู่กับภาพยนตร์เรื่อง Tokyo Revengers ครับ
俺がヒナを守るよ。こんな俺にだってな、二度と譲れねえもんがあるんだよ。どうやって死にてえ？
ก็โดยในเรื่องย่อนะครับ จะเป็นในเรื่องของพระเอกทาเคมิจิฮานางากิ ที่เรียกได้ว่าปัจจุบันชีวิตไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เรียกได้ว่าต้องทำงานเป็นลูกจ้างหาเช้ากินค่ำพนักงานทั่วๆไปเลยนะครับ แต่แล้วมีวันหนึ่งนะฮะเขาก็ได้เห็นข่าวว่าฮินาตะทาจิบานะนางเอก ซึ่งเคยเป็นแฟนของพระเอกเมื่อตอนมัธยมต้นนะฮะได้เสียชีวิตลงจากในข่าวนะครับ เนื่องจากตัวนางเอกฮินาตะนะครับได้เข้าไปพัวพันเกี่ยวกับแก๊งยากูซ่าชื่อว่าโตมันนะฮะซึ่งเป็นแก๊งที่พระเอกเคยเป็นริ้วล้ออยู่ในแก๊งนี้นะครับจนช่วงเวลาหนึ่งแล้วก็ได้หนีออกมานะครับซึ่งหลังจากที่ได้ออกจากตัวแก๊งมานะครับก็พระเอกเรียกได้ว่าไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับไม่ว่าจะไปทำอะไรก็ตามจนมีอยู่วันหนึ่งนะครับทาเคมิจิพระเอกเราก็ได้ถูกผลักตกลงมาในรางรถไฟและย้อนเวลากลับไปเมื่อสิบสองปีก่อนเพื่อแก้ไขอดีตและเปลี่ยนเส้นทางอนาคตของตัวเองเพื่อที่จะช่วยเหลือนางเอกฮินาตะมีชีวิตรอดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็นี่ก็จะเป็นเรื่องย่อแบบคร่าวๆนะครับว่าพล็อตหลักก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการย้อนเวลาไปแก้ไขอดีตของตัวพระเอกทาเคมิจินะครับว่าเขาจะสามารถช่วยชีวิตนางเอกได้หรือไม่โดยเข้าไปพัวพันเกี่ยวกับแก๊งโตมันนะฮะที่จะเป็นยากุซ่าในปัจจุบันนี้นะฮะก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าหนังเรื่องนี้ก็ base มาจากตัวการ์ตูนชื่อเรื่อง Tokyo Revengers เนี่ยแหละครับอนิเมะก็เพิ่งฉายไปเมื่อไม่นานนี้ครับก็เรียกได้ว่ากระแสดีมากๆเรียกว่าเป็นอนิเมะประจำปีปีนี้เลยนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะรวมไปถึงเป็นมังงะเรียกว่าขายดีประจำปีปีนี้จริงๆครับเพราะว่าแฟนคลับนี่เพิ่มขึ้นกันแบบโอ้โหเป็นเท่าๆตัวเลยนะครับผมที่ติดตามมาตั้งแต่ช่วงแรกๆของตัวมังงะแล้วก็ดีใจครับที่เห็นตัวอนิเมะและตัวหนังตัวมังงะประสบความสำเร็จมาไกลได้ถึงขนาดนี้จริงๆครับ โดยตัวหนังนะครับก็ได้คุณซุโตมุฮานาบุสะมาเป็นผู้กำกับกำกับเรื่องนี้นะครับก็ผลงานเขาก็เคยแบบว่ากำกับเรื่องคาเกกุลุยหรือว่าโคตรเซียนการพนันที่เป็น live action นะครับหรือว่าถ้ามีชื่อเสียงหน่อยก็จะเป็นเอ่อซาดาโกะฮะที่เป็นหนังผีนะครับหนึ่งภาคหนึ่งภาคสองภาคสามเลยนะครับแล้วก็เคยกำกับอนิเมะแกนบูแล้วก็อนิเมะโคตรเซียนโรงเรียนพนันนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีฝีมือนะครับมากำกับเรื่องนี้นะครับก็เช่นเคยกันนะครับเราจะเปิดกันด้วยการให้คะแนนตัวหนังนะครับแล้วก็รีวิวแบบยังไม่ spoil พร้อมกับข้อดีข้อเสียของตัวหนังนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ผมขอแบ่งเกณฑ์การให้คะแนนออกมาเป็น สอง มุมมองนะครับ มุมมองแรกก็คือคนที่เคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้ ดูอนิเมะเรื่องนี้ แล้วมาดูหนังเรื่องนี้ กับอีกมุมมองหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ ไม่เคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ ถามว่าผมทำไมต้องแบ่งนะครับ เพราะว่า คือตอนดูหนังผมรู้สึกได้เลยครับว่าผมแยกออกมาเป็น สองจิตสองใจเลยครับว่า เออถ้ามันเป็นหนัง stand alone มันความรู้สึกจะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นหนังที่เรามี background อะไรพวกนี้ผ่านมาแล้วเรามาดูเรื่องตรงนี้เราก็จะรู้สึกอีกอย่างหนึ่งฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าพักหลังผมได้หยุดอ่านตัวหนังสือการ์ตูนไปนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้มีโอกาสที่จะได้ดูอนิเมะมานะครับ ก็เลยทำให้เรียกได้ว่าห่างหายกันไปฮะ ซึ่งนั่นนะครับทำให้ส่งผลต่อมุมมองในการดูหนังของผมในเรื่องนี้มากเลยนะครับ ว่ามันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกลับไปดูครั้งแรกใหม่อีกรอบนะฮะ แต่ก็ยังมี ความทรงจำ playback เข้ามาบ้างนะฮะ แต่ก็มีลืมกันบ้างครับ มันเลยทำให้ผมอยากที่จะแบ่ง การให้คะแนนตัวหนังเรื่องนี้มาเป็นสองมุมมองนะครับ เราก็จะเริ่มให้คะแนนจากมุมมองของคนที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มาก่อน หรือว่าอ่านมังงะเรื่องนี้มาก่อน หรือว่าเป็น เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ เพราะฉะนั้นเต็มสิบเอาไปเลยครับ แปดเต็มสิบครับ เรียกว่าคะแนนค่อนข้างสูงมากเลยนะครับ เพราะว่าหนังค่อนข้างทำออกมาตอบโจทย์แฟนคลับมากๆเลยนะฮะ ตอนดูบางฉากในโรงนี่คือผมแทบจะลุกอยากจะลุกมากรี๊ดขึ้นในโรงเลยครับ แบบ อื้อหือสุดจริงๆฮะ เริ่มกันที่คะแนน point แรกเลยครับ จาก แปดเต็มสิบ ที่ผมให้คือ แสงสีเสียงในหนังนะครับ รับไปเลยครับ ผมว่าให้ไปสองคะแนนเลยครับ ทั้งแสงทั้งเสียงฮะ คือเราสังเกตได้เลยนะครับว่าหนังญี่ปุ่นอ่ะ จะถ่ายทำภาพออกมาได้สวยมากๆเลยนะครับ เขาสามารถจัดแสงได้ดีมาก จนแบบไม่คิดว่าเราจะได้เห็นฉากในเป็นฉากในประกอบกับภาพยนตร์นะฮะ แต่ละฉากแบบมีความสวยโดดเด่นออกมาจนเหมือนแบบเป็นงานภาพถ่ายมากกว่าเลยครับ เหมือนเราสามารถเสพงานศิลป์ไปด้วยเลยครับ ระหว่างดูหนังฮะ ส่วนเรื่องเสียงนะฮะ ไม่พูดไม่ได้ฮะ คือเท่าที่สังเกตนะฮะ คือหนังค่อนข้างเก็บรายละเอียดเสียงประกอบได้ครบถ้วนมากเลยนะครับ เพราะว่าการถ่ายทำจริงอ่ะ มันไม่ได้มีเสียงประกอบครบถ้วนเหมือนอย่างที่เห็นในหนังนะฮะ เขาจะต้องไปเพิ่มเอฟเฟกต์กันที่หลังฮะ มันจะเป็นเสียงไม้ที่เขาฟาดกันหรือว่าเสียงต่อยกันนะฮะ ผมว่าซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ดีฮะ เก็บทุกเม็ดจริงๆฮะ พูดถึงเสียงประกอบครับ เราจะไม่พูดถึงเพลงประกอบไม่ได้เลยนะครับ คือเพลงนี้ประกอบนี่คือมันมากครับ ที่เขาหามาแล้วแบบมาใส่เข้าไปในฉากในฉากฉากนั้นนะฮะ เรียกว่ามันยิ่งทำให้เราอิน แล้วก็มีความรู้สึกร่วมเข้าไปอีกว่าในฉากนั้นเขากำลังจะบู๊กัน เขากำลังจะฮึกเหิมปลุกอารมณ์กำลังจะไปตีกันอีกแก๊งหนึ่งนะ ซึ่งนั่นนะครับก็จะทำให้เราเข้าใจอารมณ์ของหนังนะครับ ว่าหนังต้องการจะสื่ออารมณ์อะไรต่อเรานะครับ ก็เรียกได้ว่าทำออกมาได้ดีนะครับ พอยนี้ พอยต่อไปผมขอยกให้กับ location สถานที่นะฮะ ที่เซตแต่ละฉากคือแบบดีอะฮะ เพราะว่าแบบคือ location อะมันค่อนข้างเหมือนจากมังงะฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนญี่ปุ่นอะเขาก็วาดฉากมังงะจากสถานที่จริงอยู่แล้ว มันแบบมันเลยทำให้แบบเวลามันกลายเป็นหนังเนี่ยเลยสามารถไปถ่ายสถานที่จริงได้ครับ อันเนี้ยก็เลยเรียกว่าเป็นข้อดีของประเทศเขาจริงๆนะ มันเลยทำให้ การดูหนังยิ่งดู real ยิ่งครับว่าแบบเออมันสถานที่จริงแล้วก็ยิ่งอินไปกับมันนะครับพอยต่อไปนะครับคะแนนที่สี่นะครับที่ผมยกให้ก็คือสไตลิสต์นะฮะแฟชั่นของเรื่องนี้ทรงผมเรื่องนี้คือทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับว่าเหมือนกับในมังงะค่อนข้างสูงนะฮะตัวละครหลักๆฮะยกเว้นกับเอ่อตัวละครที่ประกอบฮะมันดู เลยวัยไปนิดนึงฮะสำหรับตัวประกอบบางบางคนนะฮะเรื่องการทรงผมนะฮะมันทำให้ดูตลกไปนิดนึงฮะแต่ว่าโดยรวมแฟชั่นถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีไม่ว่าจะเป็นชุดดาเก้นแล้วแบบสักรอยสักที่ผมที่ที่หัวเขาคือ มันทำให้มันดูเท่มากแล้วมันดูทันสมัยแล้วแบบดู realistic กับในชีวิตตอนนี้มากเลยฮะ แล้วในส่วนของชุดแก๊งโตมันนี่ก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะเพราะว่าแบบโอ้ใส่แล้วแบบดูฮึกเหิมดูเท่มากแล้วแบบดูว่าเอ้ยไอ้นี่มันแก๊งจริงๆเลยนะดูจบนี่แบบผมแทบอยากจะไปพีชุดมาใส่เองเป็นแก๊งโตมันเลยนะฮะพูดถึงชุดแล้วนะครับที่ญี่ปุ่นก็จะมีการเขาเรียกว่าการ collab ระหว่างแบรนด์ด้วยนะครับเสื้อผ้ากับมังงะนะฮะแบบทำออกมาได้ค่อนข้างดีไซน์ออกมาค่อนข้างได้น่าสนใจนะฮะก็ใครที่สนใจก็ลองไปหาร้านพีกันดูได้นะครับ แต่ว่า cost กลายเป็นโตมันก็ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับแหมชมกันไปเยอะนะฮะแต่แต่ผมขอยกเว้นคนแค่คนเดียวฮะชุดพระเอกฮะผมรู้สึกตังหงิดกับชุดพระเอกเกินไปฮะเหมือนแบบเขาก็เอามาจากมังงะนั่นแหละฮะแต่แบบ มันไม่ได้อะผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าฮะอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครตัวอื่นชุดคนอื่นมันดูเท่โดดเด่นเกินพระเอกไปฮะชุดพระเอกมันก็เลยดูง่อยเกินไปฮะผมว่าอันนี้ผมไม่ค่อยโอเคนะฮะคะแนนที่ห้าจากแปดเต็มสิบนะฮะมาจากตัวหนังค่อนข้างตอบโจทย์การเป็นหนังแก๊งสเตอร์นะเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีฮะมีการยกพวกตีกันระหว่างแก๊งก็คือพื้นฐานของตัวบทอ่ะค่อนข้างดีฮะที่ว่ามีการแบ่งหัวหน้าหน่วยในแก๊งมีการเล่นประเด็นคนในแก๊งมีอิทธิพลอะไรบ้างทำอะไรได้บ้างซึ่งมันทำให้แก๊งมันดูมีเสน่ห์มากขึ้นนะก็ทำให้เราดูได้อย่างบันเทิงฮะเพราะฉะนั้นใครที่ชอบหนังแก๊งสเตอร์นะฮะหนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะเพียงแค่มันอาจจะญี่ปุ่นจ๋าไปหน่อยฮะไม่ได้แบบสไตล์อเมริกานะครับ คะแนนต่อไปคะแนนที่หกนะครับก็คืออย่างที่ผมบอกฮะมันเป็นหนังค่อนข้างที่จะทำออกมาเป็นอย่างแก๊งสเตอร์ฮะนั่นเป็นเพราะว่าเขาสามารถดึงศักยภาพจากตัวมังงะเอามาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เนี่ยได้ค่อนข้างดีมากฮะเพราะว่าการที่เราจะดัดแปลงมังงะมาเป็นภาพยนตร์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายฮะเพราะว่าเราก็เห็นอยู่ฮะว่า มันมีตัวอย่างแย่ๆในการนำมังงะมาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์อ่ะมันแย่แค่ไหนฮะตัวอย่างเช่นก็จะเป็นพวก Attack on Titan Live Action นั่นนะฮะที่มีสองภาคจบผมว่ามันก็ถ้ามาเทียบกับ Tokyo Revengers มันอาจจะเทียบกันไม่ได้เลยฮะเพราะว่าอันนั้นก็เหมือนออกนอกลู่นอกทางไปฮะส่วน Tokyo Revengers ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีฮะอยู่บนตามเส้นมาตรฐานนะครับก็เรียกได้ว่าปลื้มฮะที่ว่ากลายเป็นหนังแล้วก็ยังสามารถคงเสน่ห์ของ Tokyo Revengers ได้ไปนะครับมาถึงสองคะแนนสุดท้ายจากแปดเต็มสิบนะครับไม่ให้ไม่ได้ครับคือคะแนนเนี้ยมาจากไมกี้กับดาเก้นเลยฮะผมไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะอวยอะไรนะครับคือเขาเท่มากเขาสามารถดึงเสน่ห์ของตัวละครกับการ์ตูนออกมาได้ดีมากคือผมยอมรับเลยนะตอนผมเห็น ภาพ cast นักแสดงตอนแรก ผมว่าผมก็เฉยๆแบบไม่ได้ดูเท่ไม่ได้ดูแบบ จะเป็นไมกี้เป็นดราเก้นของจริง โอ้แต่พอไปอยู่ในหนังนะฮะพอเรามันได้มีการแสดงในหนังแล้วโอ้โหเรียกว่าแบบ นักแสดงสองคนนี้แบบดึงเสน่ห์ออกมาได้ดีมากนะกินขาดกันไปสุดๆเลยครับ เรียกได้ว่าผมแทบอยากจะให้ตัวหนังไปโฟกัสที่ไมกี้กับดาเก้นแทนตัวพระเอกเลยฮะไม่ใช่ว่าพระเอกแสดงไม่ดีฮะผมว่าสองตัวละครนี้มันดูเท่เกินไป ดูเด่นเกินไปนะฮะอันนี้ก็จะเป็นมุมมองของสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี หรือว่าเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้มาก่อนแล้วไปดูหนังเรื่องนี้นะครับ ก็จะได้ไปเลยครับแปดเต็มสิบครับ สำหรับมุมมองต่อไปนะครับ ก็คือคนที่ยังไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้หรือว่าอ่านมังงะเรื่องนี้มาก่อนแล้วมารับชมภาพยนตร์เรื่องนี้ครั้งแรกนะครับ เต็มสิบนะครับ เอาไปห้าเต็มสิบนะฮะ คือที่ผมให้ห้าเต็มสิบมันไม่ได้แย่นะครับ มันก็ค่อนข้างโอเคนะครับ เพียงแต่ว่าการที่คุณจะเป็นหนัง stand alone แล้วแบบเราจะมาดูครั้งแรกให้ทุกอย่างมันเข้าใจ เหมือนกับคนที่เรามีbackground เท่ากันนะมันเป็นไปไม่ได้ฮะมันคะแนนเลยไม่เท่ากันจริงๆนะก็อย่างที่บอกนะครับ คือผมเคยอ่านการ์ตูนเรื่องนี้นะครับนะแต่ว่าผมได้พักอ่านไปค่อนข้างนานแล้วเหมือนกันนะทำให้ผมแบบลืมเนื้อเรื่องลืมตัวละครไปค่อนข้างเยอะนะฮะ ก็เลยกลายเป็นว่าผมมีสองมุมมองในการรับชมเรื่องนี้นะฮะ ก็มาดูข้อดีกันเลยนะครับว่าห้าเต็มสิบผมให้คะแนนอะไรกันบ้างในด้านไหนนะครับหนึ่งเลยนะครับ แสงสีเสียงนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไว้ในมุมมองของคนที่เป็น เอฟ ซี อนิเมะเรื่องนี้นะครับ ก็คือทำออกมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ แล้วก็เสียงมันมากนะครับ ก็เลยได้ไปหนึ่ง point เลยนะครับ point แรก แล้วผมว่ามันทำออกมาได้ดีกว่าหนังมาตรฐานทั่วไปด้วยนะครับ ไอ้เรื่องแสงสีเสียงนะครับ ภาพเนี่ยครับ คะแนนที่สองนะครับ ก็ location นะฮะ ก็ก็เหมือนอย่างที่ผมกล่าวไปตอนต้นนะ เขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีฮะ ว่าแต่ละฉากฉากเนี้ยเป็น location เนี้ยควรจะเกิดอะไร ควรจะเป็นมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างใน location เนี้ยผมว่าทำออกมาได้เหมาะสมนะครับ คะแนนที่สามนะครับ คือหนังมีความเป็นแก๊งสเตอร์สูงมากอย่างที่กล่าวนะครับทำให้เราดูแล้วแบบเราจะชอบความเท่ในตัวแก๊ง ถึงแม้ว่าเราจะไม่เคยดูหรือว่ารู้จักกันมาก่อนนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะ ตัวหนังค่อนข้างที่จะมีความญี่ปุ่นสูงอยู่นะครับ ถ้าคนชอบญี่ปุ่นก็จะ ชอบครับ แล้วก็จะดูแล้ว entertain ไปกับมันนะฮะ เพราะว่าอย่างที่รู้กันนะฮะ วัยรุ่นญี่ปุ่น หนังญี่ปุ่นอะไรพวกนี้เวลายกตีนจะมีเสียงว้าวว้าวอะไรเสียงแบบ ที่เขาที่เมืองไทยไม่ได้มีกันนะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็นเสน่ห์ของหนังญี่ปุ่นอีกอย่างหนึ่งนะฮะ ที่ว่าผมมองแล้วมัน ก็มันดีนะฮะ มันดูเท่ดีนะฮะ ถึงแม้เรามาทำในประเทศไทยมันจะดูตลกก็ตามนะฮะ คะแนนที่สี่นะฮะ ผมว่าทุกคนที่ดูเรื่องนี้ก็ต้องให้คะแนนพอยนี้ฮะ นั่นก็คือคะแนนจากตัวละครไมกี้และดาเก้นนะ ไม่มีใครหรอกครับ ผมพูดเลยไม่มีใครหรอกครับ ที่ดูเรื่องนี้แล้วจะไม่ชอบสอง สองคนนี้แล้วก็จะต้องให้คะแนนที่เราชอบตัวละครสองคนนี้นะฮะ เพราะว่าแบบหืมตัวละครเขาแบบมีเสน่ห์มากครับ แล้วแบบน่าค้นหา อยากจะรู้ว่าพวกเขาจะตัดสินใจยังไงในเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆ เรียกได้ว่าการออกแบบสองตัวละครนี้ดีมากๆฮะ สามารถขโมยหัวใจของคนดูได้ทุกคนจริงๆนะ feel เหมือนเราแบบดูอีกา ไมกี้ก็จะเป็นเซมิซาวะ ส่วนดาแก้งก็จะเป็นกินจิเลยฮะ โอ้โห ก็แบบเรียกได้ว่าดีฮะ บางทีก็ทำให้แบบว่าอยากให้หนังมาโฟกัสที่สองตัวละครนี้มากกว่าจะไปโฟกัสที่พระเอกนะฮะ <laughs> พอยสุดท้ายนะครับ คะแนนที่ห้านะครับ จากมุมมองของคนที่ไม่เคยดูหรือรู้จัก Tokyo Revengers มาก่อนนะ มาดูหนังเรื่องนี้นะ คือหนังมีความเรียบง่ายนะครับ แต่ว่ามีพล็อตที่น่าสนใจ แล้วก็ว่าหนังจะดำเนินไปทิศทางไหนจะจบอย่างไร ทำให้เราอยากรู้ว่าตัวละครตัดสินใจอย่างไร เพื่อให้หนังจะไปจบตรงไหน เรียกได้ว่าน่าติดตามดูแล้วคอยตามไม่เบื่อฮะ แล้วก็เป็นหนังที่ค่อนข้างย่อยง่าย สามารถดูได้ทุกวัย สร้างความ entertain ได้ไม่อย่างไม่เลวเลยครับ แล้วก็ทำให้อยากไปติดตามต่อในมังงะนะฮะ เรียกได้ว่าสามารถตีตลาดให้คนมาซื้อการ์ตูนเรื่องนี้ได้ต่อยาวๆเลยฮะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ห้า เต็ม สิบ ในมุมมองคนที่ไม่เคยดูหรือรู้จัก Tokyo Revengers มาผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะฮะ และนี่ก็คือเป็นการรีวิวแบบยังไม่ spoil นะครับ ถามว่าแนะนำให้ดูไหม ถ้าคุณเป็นแฟนเรื่องเนี้ยต้องบอกเลยไม่ควรพลาดนะ ในขณะที่ถ้าคุณไม่ได้เป็น เอฟ ซี มากก็คุณก็สามารถ enjoy ไปกับหนังเรื่องนี้ได้นะ เพียงแต่ว่าความสนุกที่คุณจะได้รับอ่ะจากหนังอ่ะมันจะไม่เท่าจาก เอฟ ซี คนอื่นนะ อาจจะได้รับประมาณเพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นถ้าคุณมีเวลาว่างหรือว่าคุณชอบหนังญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นมาก หรือว่าชอบหนังแก๊งยกพวกตีกัน มีพวกหัวหน้า มี last boss ผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่คุณไม่ควรพลาดนะ แต่นะครับผมขอโน้ตไว้หน่อยนะครับ ผมว่าฉากแอคชั่นหนังเรื่องนี้ยังทำได้ไม่ค่อยดีพอนะครับ ถ้าเปรียบให้ชัดก็คือยังสู้กับหนังเรื่องอีกาไม่ค่อยได้นะครับ ก็ไม่อยากจะเปรียบเทียบเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าต้องการที่จะยกให้มันเป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเจนว่าแบบว่าเออแอคชั่นเขายังไม่ถึงขั้นนั้นนะฮะ ส่วนตัวนะครับคิดว่ามันมาจากผู้กำกับนะฮะ เพราะว่าดูจาก list ผู้กำกับแล้วผู้กำกับไม่เคยกำกับหนังแอคชั่นนะฮะ ก็เลยคิดว่าฉากแอคชั่นยังไม่ดีพอนะฮะ แต่ว่าก็ดูได้สนุกดีฮะ ก็เป็นน้องๆของอีกานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วใครที่มีเวลาว่างชอบหนังญี่ปุ่น ก็อยากแนะนำให้ดูนะครับ เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ควรพลาดจริงๆนะครับ อ่ะ อวยกันไปเยอะแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมาบ่นความรู้สึกหลังดูแบบ spoil กันหน่อยนะครับ ว่าพูดถึงข้อเสียกันหน่อยนะครับ ว่าหนังเรื่องนี้มีจุดอะไรที่มันควรที่จะต้องปรับปรุงกันบ้างนะฮะ อย่างที่เกริ่นไปนะครับ ผมเคยอ่านมังงะแล้วก็หยุดอ่านไปนะครับ ทำให้ผมลืมเนื้อเรื่องค่อนข้างเยอะอยู่นะฮะ แล้วก็ลืมตัวละครเยอะมากฮะ พอยหลักคือลืมตัวละครนะฮะ มันเลยทำให้แบบว่าการที่ผมมาดูหนังเรื่องนี้เหมือนดูใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นความรู้สึกดูครั้งแรกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ พอยแรกเลยที่ผมว่ามันไม่ดีนะฮะ คือตัวละครมันเยอะมั้งฮะ มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอกฮะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตัวละครมันจะมีเวอร์ชันอดีตกับเวอร์ชันปัจจุบันนะครับ ก็พูดง่ายๆคือหนึ่งตัวละครจะมีสองภาพลักษณ์สองสไตล์นะฮะ ก็อย่างพระเอกก็จะเป็นตอนผมทองอ่ะ แล้วก็ปัจจุบันก็จะเป็นตอนเสื้อแดงผมยาวผมสีดำฟูๆฮะ นั่นก็เลยกลายเป็นข้อเสียสำหรับผมนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลามันมีการตัดสลับระหว่างปัจจุบันอดีตปัจจุบันอดีต พอมันย้อนกลับไปแก้ไขในอดีต เอ่อ ภาพลักษณ์แม่งก็เปลี่ยนไปทีนึง พอแม่งกลับมาปัจจุบันภาพลักษณ์ก็เปลี่ยนไปอีกอ่ะมันเลยทำให้กลายเป็นว่าเฮ้ยเราแม่งสับสนว่าไอตัวละครที่แม่งขึ้นอยู่ตรงเนี้ยที่โชว์อยู่เนี้ยแม่งคือใครนั่นแหละครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นข้อเสียนะครับว่าที่ตัวละครมันเปลี่ยนลุคบ่อยมากฮะในขณะที่ว่ามันมี airtime ในจอเนี่ยแป๊บเดียวเองฮะทำให้เราว่าเห็นครั้งแรกเออเราต้องแบบรู้ทันทีว่ามันเป็นใครพูดถึงเรื่อง airtime ที่มันแป๊บเดียวนะฮะมันก็เรียกได้ว่าเป็นข้อจำกัดของภาพยนตร์นะฮะเพราะว่าภาพยนตร์ก็จะมีเวลาจำกัดถ้าเทียบกับอนิเมะและมังงะนะฮะนั่นเลยทำให้แบบว่าการพัฒนาตัวละครผมว่ามันบางอย่างมันดูไม่ make sense ฮะหรือว่าการที่มันจะเป็น inspiral ให้ตัวละครตัวหนึ่งทำอะไรเนี่ยผมว่ามันดูไม่หนักแน่นพอมันยังไม่ impact พอ ก็ถ้าเปรียบเทียบก็คืออย่างฉากแรกที่พระเอกย้อนเวลากลับไปแล้วแบบไปเจอน้องชายของฮินาตะของนางเอกอะฮะแล้วแบบเออไปพูดให้น้องชายมันแบบ เปลี่ยนใจกลายเป็นว่าเออน้องชายไม่ตายอะไรเงี้ยผมว่าไอ้จุดเนี้ยพอมันอนาคตเปลี่ยนปุ๊บกลับมากลายเป็นว่าน้องชายมันเออกลายเป็นคนแบบนี้แบบนี้ไปเลยผมรู้สึกว่าเออการที่แบบมึงพูดเพียงแค่เนี้ยมันดูไม่หนักแน่นพอที่จะ change ตัวละครตัวหนึ่งกลายเป็นแบบนี้อะฮะมันไม่หนักแน่นพอถ้าเทียบกับตัวมังงะดังนั้นนะครับตัวหนังนะฮะก็จะเป็นการเล่าเนื้อเรื่องทุกเรื่องแบบพื้นๆฮะแต่ไม่ได้เจาะลึกลงไปฮะมันเลยทำให้กลายเป็นว่าผมไม่ค่อยอินกับมันเท่าไหร่นะฮะพูดถึงอีกฉากหนึ่งนะครับก็จะเป็นฉากที่จะมีวันที่ไมกี้รวมตัวกันกับแก๊งนะฮะเพื่อที่จะประกาศศึกว่าจะไปรบกับเบบิอุสนะฮะโดยมีหัวหน้าหน่วยทุกคนโผล่ขึ้นมาฮะก็คืออยู่ดีหัวหน้าหน่วยทุกคนโผล่ขึ้นมาฮะในฉากนั้น น่าจะแบบมีเกริ่นๆมาหน่อยนะครับว่าแต่ละคนมาจากไหนยังไงหรือว่าโผล่มาในฉากสักนิดนึงอยู่ดีๆกลายเป็นว่าทุกฉากนั้นคือหัวหน้าหน่วยโผล่กันมาหมดทุกคนเลยฮะก็โอเคฮะเห็นก็ชอบแหละฮะแต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูมาก่อนทุกคนมาเห็นก็อ๋อนี่หัวหน้าหน่วยนะแต่ว่าแล้วก็แบบหัวหน้าหน่วยคือไม่ได้มีบทดูที่จะแบบ ทรงพลัง Impact เท่ากับในมังงะเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าทำออกมาน่าเสียดายแต่ว่าก็อยากที่จะเห็นทุกตัวละครหัวหน้าหน่วยมีบทในภาคต่อไปนะถ้าเขาได้ทำนะครับ Live Action นะฮะก็ดีฮะแต่ว่า ดูไม่มีอิทธิพลหรือว่า Impact ที่จะให้เราอินกับตัวหนังเท่าไหร่ฮะแบบใส่มาก็ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ อีกประเด็นหนึ่งนะฮะที่ผมว่าผมไม่พูดไม่ได้นะฮะก็คือผมชมเรื่องแฟชั่นกับเรื่องสไตลิสต์เขาค่อนข้างเยอะนะฮะก็โอเคแหละฮะไอตัวที่แม่งสวยแม่งเท่แม่งก็เท่เท่ไอตัวที่แม่งไม่เท่แม่งก็ไม่เท่เลยฮะยิ่งไอพวกตัวประกอบนี่คือทรงผมคือมันดูขัดกับการที่ว่าคุณอยู่มัธยมอะไรอย่างเงี้ยมันขัดมากภาพลักษณ์คือมันเกินเลยคำว่าเด็กมัธยมไปแล้วอะครับอันนี้อันนี้แบบไม่พูดไม่ได้คือเห็นแล้วแบบฮะเนี่ยเหรอมาเด็กมัธยมมันดูไม่สมจริงอ่ะอันนี้แบบน่าเสียดายฮะทำไมเขาถึงออกแบบตัวละครให้มันดูแบบโอ้โหดูเถื่อนเกินขนาดนี้ซึ่งผมคิดว่ามันมีวิธีที่ดีกว่าฮะที่แบบว่าเออทำให้มันดูเถื่อนแต่ว่ายังดูสมวัยกับเด็กมัธยมอีกคนหนึ่งนะครับไม่พูดไม่ได้นะครับผมรู้สึกขัดเป็นพิเศษฮะ ก็คือตัวพระเอกนะฮะ โอเคครับ ตัวละครตัวอื่น ดีไซน์ชุดก็คือ base มาจากมังงะทุกอย่าง โอเค ไม่ขัดอะไรฮะ มันสามารถดึงชุดออกมาแล้วมันดูปกติ ดูแบบเออคนปกติเขาก็ใส่กันชุดแบบนี้ แต่ในขณะที่ตัวพระเอกอะชุดที่ดึงออกมาจากมังงะ มัน <tsk> มันไม่ได้นะ ผมว่ามันดูขัดมากอะฮะ คือคนอื่นมันดูเท่มาก แต่ชุดพระเอกมันดูแบบ เฮ้ย มันหืม โอเค เราเราก็เข้าใจแหละว่าหนังมันก็พยายามที่จะดึงความเป็นมังงะออกมา แต่ผมมองว่าจุดๆเนี้ยเขาควรที่จะ adapt หน่อยว่าเออพระเอกมึงไม่จำเป็นต้องใส่ชุดเป๊ะเหมือนกับมังงะขนาดนั้นก็ได้แบบชุดพระเอกมันไม่สวยเลยครับมันมันขัดมากกับการที่ว่าพระเอกเป็นนักเลงแล้วแบบใส่ชุดแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันดูตลกนะฮะชุดมันดูตลกมากๆอะชุดของพระเอกไม่ว่าจะเป็นชุดไหนมันดูตลกมากๆเลยฮะและยิ่งไปยืนเปรียบเทียบกับไมกี้กับดาเก้นนะฮะโอ้โหพระเอกคือดูตลกดูหน่อมแนมมากเลยฮะก็อาจจะเป็นเพราะสองตัวละครนั้นมันเท่เกินไปนะฮะมันเลยทำให้พระเอกดู drop มากเลยฮะพูดแล้วนะครับระหว่างพระเอกแล้วก็ไมกี้ดาเก้นนะฮะมันเนื่องจากภาพลักษณ์มันจะดูแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแล้วตัวบทก็ยังแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงด้วยนะฮะคือบทนำของเรื่องก็เป็นพระเอกใช่ไหมฮะแต่ว่าผมไม่รู้สึกคล้อยตามกับการตัดสินใจอะไรของพระเอกสักอย่างเลยฮะแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าผมคล้อยตามกับไมกี้กับดาเก้นมากกว่าฮะจนทำให้แบบโอ้โหผมอยากให้หนังจะไปโฟกัสที่สองคนนี้แทนที่จะเป็นพระเอกนะ เพราะว่าผมเข้าใจแหละว่ามังงะโชเนนมันก็ประมาณนี้พระเอกก็จะอ่อนแออะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าพอมาทำเป็นหนังแล้วอะมันมันไม่ได้ฮะโอเคต่อให้มันจะ loser ขนาดไหนมันก็ควรที่จะมีขอบเขตการที่พระเอกมันจะ loser เพราะว่านะครับผมมองเลยนะครับว่ามันมาจากบทนะฮะคือโอเคมันมาจากมังงะก็ทำตามมังงะ แต่กลายเป็นว่ามันทำตามมังงะทุกอย่างไปมันก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะดีซะทุกอย่างนะ อย่างแบบพระเอกแม่งรู้อยู่แล้วว่าดาเก้นจะถูกแทงแม่งก็เรียกดาเก้นดาเก้นดาเก้นเรียกอยู่อย่างนั้นดาเก้นโดนแทงแล้วมึงก็ลงไปเรียกอะดาดาเก้นดาเก้นดาเก้นแทนที่จะแบบเอ้ยรู้ว่าดาเก้นจะโดนแทงจะต้องทำอะไรสักอย่างด้านเรียกดาเก้นดาเก้นหรือตอนดาเก้นโดนแทงก็ลงไปนอนกอดเรียกดาเก้นดาเก้นดาเก้นเนี่ยมันไม่ make sense นะชีวิตจริงมันแบบเฮ้ยเออมึงเรียกครั้งสองครั้งจบพอแล้วก็เออทำอย่างอื่นไม่ใช่มานั่งแหกปากคร่ำครวญอยู่ตรงนี้ฮะนั่นเลยทำให้แบบเนี่ยฮะพอมันเป็นหนังมันไม่ได้ฮะกับถ้ามันเป็นการ์ตูนหรือว่าเป็นมังงะอ่านมันยังพอเข้าใจได้ฮะแต่พอมันเป็นหนังมันดูดูเกินไปจริงๆฮะมันควรที่จะแบบว่าให้มัน realistic มากกว่านี้ให้มันดูสมจริงมากกว่านี้นะฮะ ประเด็นสุดท้ายนะครับที่ผมมองว่ามันเป็นข้อเสียหลักของหนังเรื่องนี้นะฮะคือเนื่องจากที่ผมกล่าวไปนะผู้กำกับไม่เคยกำกับหนังแอคชั่นมาก่อนนะมันเลยทำให้กลายเป็นว่าคิวบูมันดูแปลกๆนะฮะคิวบูทั่วไปผมไม่ขัดฮะแต่ว่าคิวบูแบบที่มันจะต้องดูเท่อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นฉากที่มันสำคัญฉากที่จะโชว์ความเท่ของลูกเตะไมกี้อะไรอย่างเงี้ย ผมดูออกเลยนะครับว่าฉากที่เขาแอคชั่นอยู่เนี่ยคือแม่ง ใช้ภาพแบบภาพนิ่งเลยอะแต่เป็นการภาพนิ่งที่แบบว่าเออเอาเอาเท้ามา ยันที่หน้าแล้วก็นิ่งอย่างนั้นอะนิ่งอย่างนั้นเลยครับแบบนิ่งอย่างนั้นแล้วถ่ายเป็นภาพนิ่งฮะแล้วตัวละครมันก็มีสั่นฮะทำไมคือทำไมเขาไม่ทำไมเขาไม่ไม่ใช้ในการหยุดภาพเอาฮะหรือว่ายังไงผมไม่เข้าใจครับว่าตรงนี้ทำไมเขาถึงทำออกมาแอคชั่นแล้วเออให้ถ่ายให้แบบให้ตัวละครมันเออเหยียบหน้าแล้วก็เหยียบค้างไว้อย่างนั้นอ่ะแล้วก็มีตัวละครมันก็สั่นเนี่ยใช่ไหมฮะมันดูตลกมากเลยครับแบบว่าเฮ้ยมันแทนที่จะแบบว่าได้รับ Impact เข้าไปเต็มๆที่หน้าแล้วมันกลายเป็นว่าเออมึงภาพมันมาให้ตัวละครหยุดนิ่งแล้วก็ค้างอยู่อย่างนั้นอ่ะมันดูตลกจริงๆนะฮะอันเนี้ยแล้วมันไม่ได้เป็นเพียงแค่ครั้งเดียวฮะมันเป็นที่ลูกเตะไมกี้อ่ะและฉากสำคัญสำคัญนะฮะเวลาฉากเผด็จศึกนะฮะมันเป็นทุกฉากเลยฮะผมไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมผู้กำกับถึงจะเลือกสื่อออกมาเป็นแบบนี้นะฮะ เรียกได้ว่าน่าเสียดายนะครับว่าหนังแอคชั่นมันก็ควรที่จะแอคชั่นได้นะฮะ แต่ว่าแอคชั่นเรื่องนี้กลับเป็นว่ามันไม่สุดนะฮะแต่ว่าก็ได้ความเท่ของตัวละครแบกไว้ล้วนๆเลยนะฮะผมก็หวังนะฮะว่าภาคสอง Live Action ถ้ามันมีอีกผมอยากให้คิวบูมันดีมากกว่านี้นะครับอยากให้ปรับปรุงฉากแอคชั่นให้มันดูสมจริงนะครับแล้วก็ดูเท่ขึ้นไปกว่านี้นะครับก็ทั้งหมดก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับสำหรับข้อที่เราจะมาบ่นหรือว่าข้อเสียสำหรับผมที่ผมมองว่ามันติดขัดนะฮะ ก็อย่างไรก็ตามนะฮะอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะฮะคนอื่นดูอาจจะไม่ติดขัดอะไรกันนะฮะก็ถ้าคนอื่นคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะฮะก็ก่อนอื่นบอกไว้ก่อนเลยนะฮะก็คือ ที่ผมว่าอะไรไปเนี่ยผมก็ไม่ได้ต้องการที่จะให้มัน สร้างชื่อเสียให้กับตัวหนังอะไรนะฮะผมชื่นชอบตัวหนังด้วยนะครับแล้วก็เป็น เอฟ ซี กับตัวมังงะเรื่องนี้ด้วยนะฮะก็ดีใจนะฮะที่มีหนังนะฮะเพียงแต่ว่าผมแค่อยากให้ เอ่อข้อเสียที่ผมพูดไปเนี่ยถ้ามันได้รับการแก้ไขอะตัวหนังก็จะทำออกมาได้ดียิ่งขึ้นมากกว่านี้นะฮะ แต่อย่างไรก็ตามนะฮะทุกคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองนะฮะก็เรามาสามารถมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับแต่เราจะไม่ทะเลาะกันหรือว่ากันนะฮะเพราะทุกคนก็มีความคิดเห็นเป็นของตัวเองครับก็ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชมมาจนถึงณตอนนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ